เติมน้ำมันได้
เอาอีหยังล่ะ
เอา91เด้อแต่ว่าเอา95
แนวใดเนาะบัดทีนี้ ก็สรุปจะเอา91หรือเอา95น่ะแหม
เอา91ครับ แต่ว่าเอา95
แนวใดอีกเนาะบัดทีนี้
โอ้ย บักปึกเอ้ย ก็ยังว่าเอา91 จะเอา95
กวนตีนมันบ่ได้นี่ สู้กวนตีนบ่ เจ้ากวนตีนข่อยบ่ สรุปเจ้าเอา91หรือเอา95เดี๋ยวนี้ มันเป็นจังได๋
ก็บอกว่าเอา91 แล้วก็เอา95
โอ้ย อิหยังคือได้จูงรถมาเดี๋ยวนี้
มันเบิดซั่นแหล้ว
โอ้ย ขี่แนวใดเฮ็ดให้น้ำมันเบิดเดี๋ยวนี้
ขี่ปกติล่ะ มันเบิดเอง
โอ้ย
ซื้อมาจูงก็ซื้อคันใหญ่บ่เว้ย
เออ
เติมน้ำมันได้
เอาอีหยังล่ะ
เอา91เด้อ แต่ว่าเอา95
ฮะ เอาอีหยังเกาะ
เอา91ครับ แต่ว่าเอา95
แนวใดเนาะบัดทีนี้ แต่สรุปจะเอา91หรือเอา95น่ะแหม เอาให้มันชัดเจนติล่ะ
เอา91นั่นแหละ แต่ว่าเอา95
โอ้ย ก็เอาให้มันชัดเจนแหน่ สรุปจะเอา91หรือเอา95น่ะแหม ความหมายน่ะแหม
เอ้า มึงคือปึกใจกันว่าเอา91 จะเอา95
เออ จังใดเดี๋ยวนี้ หมายความว่าสรุปจะเอา91หรือเอา95
ก็ยังว่าเอา91 เอา95 อุ้ย
แนวใดอีกเนาะบัดทีนี้
โอ้ย บักปึกเอ้ย ก็ยังว่าเอา91 จะเอา95
ห่วย แม่นแนวใดเดี๋ยวนี้ สรุปเจ้าจะเอา91หรือเอา95 เจ้าบอกให้มันชัดเจนก็ดู
จะว่าเอา91 จะสิเอา95
เนี่ย จังซั่นแล้ว จะบอกที่เจ้าอยากแข้วหลุดบ่ กวนตีนบ่เดี๋ยวนี้หรือจังได๋
ข่อยสิเอา91นี่แหม แต่ข่อยสิเอา95
เนี่ย กวนตีนมันบ่เดี๋ยวนี้ สู้กวนตีนบ่ เจ้ากวนตีนข่อยบ่ สรุปเจ้าเอา91หรือเอา95เดี๋ยวนี้ มันเป็นจังได๋
ก็บอกว่าเอา91 แล้วก็เอา95
นั่นแล้ว เอ้า หลังแบนเด้ มาเติมน้ำมันหรือมาก่อกวนนี่
มาเติมน้ำมันเว้ย
เออ
โอ้ย
ฟัง
มาเติมก็เว้าดีๆ
ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง
เคลียร์
เอา 91 แต่เอา 95 แหม
นั่น นั่น เกือบเด้บัดนี้ เกือบฟาดปากเด้บัดนี้ สรุปจะพากันเอาอีหยัง 91หรือ 95 เดี๋ยวนี้ ฮะ
ก็เอา
สรุปจะเอาเก้าใด เก้าหยัง สรุปจะเอาเก้าหยัง
เติมน้ำนี่
ฮะ สรุปจะเอาเท่าใด สรุปเจ้าจะเอาอีหยัง สรุปเจ้าเอาเท่าใด มากวนกันติเดียวดิ โอ้ยเนาะ พวกข้านี่แหม